ตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ผากระดาษนะครับ ที่นี่จะกางเต็นท์ได้นะ แล้วก็เขาเลี้ยงกระทิงไว้ด้วย เดี๋ยวผมจะเดินไปดูกระทิงหน่อย แต่วันนี้คงไม่ได้นอนที่นี่หรอก เนื่องจากว่าตอนนี้ยังไม่เที่ยงเลย มาถึงก่อนเลยมาแวะดูเผื่อคราวหน้ามาแล้วอาจจะได้มาพักผ่อนที่นี่ จุดนี้เป็นบริเวณกางเต็นท์นะครับ จะอยู่ใกล้เขาใหญ่เลย ที่มองเห็นนี่เป็นเขาใหญ่นะ อีกด้านหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ทำการอุทยานครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูข้างในครับ ตรงด้านหลังอาคารที่เป็นศาลาตรงนั้นนะจะมีกระทิงที่ทางเจ้าหน้าที่เขาเลี้ยงไว้อยู่
ทุกวันอยู่นิ่งสมังทำได้ไหมเนี่ย ดูแล้วก็แสนเพลียตาลุงคนเนี้ยเที่ยวได้เที่ยวดีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามา ความแก่ชาได้ชา ก็เพิ่มขึ้นทุกปีพอออก
ตอนนี้ผมมาอยู่หน่วยอุทยานเขาใหญ่จุดที่2ครับคลองปลากั้ง ตรงนี้จะดูเริ่มรื่นกับเมื่อกี้นี้เยอะเลย แต่หลังตรงนู้นเป็นห้องน้ำนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ดูข้างหน้าที่ขับรถผ่านมาก็มีห้องน้ำอยู่ จุดนี้เห็นเขาเอารถเข้าไปจอดตรงจุดกลางเต็นท์ได้เลย แล้วก็ค่อนข้างร่มเย็นทีเดียวครับบริเวณนี้
ชีวิตวัยรุ่นตอนปลายช่างหน้ามันไส้ขัดหูขัดตา อยากพาไปปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยหมูปล่อยมาปล่อยวัวปล่อยควาย
เอาเป็นว่าคืนนี้ผมนอนที่นี่นะครับ เพราะว่าดูแล้วค่อนข้างร่มรื่นทีเดียว ตรงนี้มีห้องน้ำแล้วก็จุดที่ผมนอนเนี่ย จะนอนใกล้อาคารนิดนึง เนื่องจากว่าเดี๋ยวตอนทำกับข้าว จะได้อาศัยละอาคารครับ วันนี้ตั้งแต่มาแล้วฝนตกตลอดเลย ผมนั่งทำกับข้าวตรงนี้ครับ ส่วนลานด้านล่างตรงนู้น เป็นลานกลางเต็นท์นะค่อนข้างกว้างทีเดียว วันนี้คนค่อนข้างน้อยมาก อาจจะเป็นเพราะวันธรรมดาด้วย ก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วอาบน้ำนอนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกัน วันพรุ่งนี้ตั้งใจว่าจะไปบ้านสวนคุณธงชัยครับ ก่อนเข้าบ้านเนื่องจากลูกสาวมาเลยกลับบ้านเร็วหน่อย
แค่นี้ก็อยากไปที่ที่แกต้องการ ถ้าถึงตอนลอยอังคารสถานที่ต้องการก็คงไม่ได้ไป